สวัสดีครับวันนี้ครับเรามีของครับมาเรามาดูกันเลยนี่ Fat Boy Lo ครับ ช่วงหน้าสวยๆใสๆแบบนี้น่าดูครับโชว์หน้าใสมานะ รายละเอียดแต่ละจุดสวยๆเลยตัวนี้เป็น Fat Boy Lo นะครับปี 2015 ดูข้างทางครับ สวยๆครับ อันนี้มีอะไรแต่งบ้างนี่กรองแต่งครับของโลลาซานท่อเป็นแวนแอนไฮนะครับ Big Radius มา พักเท้าหลังนะครับโลลาซานมาวนดูครับรอบคันสวยๆเลย มาท้ายใหญ่อวบอิ่ม สวยเด็ดจริงๆคันนี้ ตัวนี้เป็น Spec Inter นะครับประกอบนอกทะเบียนแท้จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะฝา primary สวยๆกันเลย ครีบเสื้อสวยใสครับแต่ละจุด สีดำดุดุครับดำด้านดุดุเลยคันนี้ มาดูเลขไมล์หน่อยเลขไมล์เท่าไหร่ เลขไมล์อยู่ 1,800 นะ 1,800 ครับโอ้โห อยากกับรถใหม่ออกศูนย์เลยป้ายแดงสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ อันนี้เลขไมล์แท้นะครับอันนี้เป็น Spec Inter นะครับประกอบนอกทะเบียนแท้และที่สำคัญจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับคันนี้รถจอดนะครับมากกว่าขี่ ผมก็เลยติดต่อเลย สวยเลยมาให้อยากให้เพื่อนๆได้เอาไปลองขี่กันดูมาฟังเสียงกันดูสักหน่อยเดี๋ยวค่อยฟังราคา เด็ดแน่นอนคันนี้ผมบอกได้เลย รอบเดินเบาดูครับ ฟังเสียงเดินเบากันดูครับ เพราะแบบนี้ครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Twin Cam นะครับ 96Q นะครับ ใครที่สนใจนะครับและชื่นชอบกับ Fat Boy Lo นะครับ ปี 2015 คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 699,000 บาท ใครที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์นะครับ โทรมาครับ 086-176-0155 ผมยุ้ยครับยินดีพร้อมรับสาย 24 ชั่วโมงท่านพร้อมจบผมพร้อมขาย และผมก็ขอฝากรถดีๆรถสวยที่ Six T.N. Shop นครปฐมและผมก็ขอฝาก Fat Boy Lo ปี 2015 คันนี้ไว้ด้วยนะครับ กับราคา 699,000 บาท ใครที่มองหาอยู่ใครที่สนใจอยู่นะครับผมบอกได้เลยว่าต้องรีบนะครับ รีบโอนมัดจำให้ไวจองให้เร็ว ท่านจะได้สิทธินั้นทันทีครับผม และผมก็ขอลาไปกับรถสวยคันนี้นะครับ สวัสดีครับ